สวัสดีครับผมคุณคุณไผ่ Channel นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Spider-Man สอง นะฮะ เอ่อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่เมืองเมืองเล็กๆนะฮะ ตอนเดี๋ยวแป๊บนึง เราจะมาสอน ไม่ใช่ไม่ใช่สอน มาช่วยเหลือคนนะ เราไม่ทำภารกิจนะฮะ ช่วยเหลือคน เออ เราจะไปที่ไหนดีนี่ โอ้เหล็กเหล็ก เหล็กเนี่ยเฮ้ยเจอคนแล้วนะฮะ ไปเลย ไปเบยทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยอยู่บนตึก
Looks like a job for your friendly neighborhood Spider-Man. And I do love saying it.
ใช่ครับ ไม่ใช่อยู่บนตึกอะอ๋ออยู่บน แน่นะอ๋อนี่ว่ะไปแล้ว นู่นไงนู่นไง จะไปทันไหม นู่นไงนู่นไง จะไปทันไหม พาไป เดี๋ยวกูจะพาไปไหนอ๋อได้แล้วอ๋อขอบใจนะฮะ ไม่ใช่เขาขอบใจกูดีกว่า จะไปในเมืองใหญ่ ไปพางพางช่วยเหลือพางนะฮะ โอ้ท่าเท่นะ ไม่เหมือนกับท่าในนู้นนะฮะ ไม่เหมือนกับในสไปเดอร์แมนเอ่อสไปเดอร์แมนสามนะฮะ ในพวกอะไรวะ ไม่รู้นะฮะ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็เอ่อ คนที่ผมไม่รู้จักก็ฝากไปด้วยนะฮะ อ่าเก็บสักทีเฮ้ย เราไม่ช่วยแล้วนะคน เราไม่ช่วยตรงนั้นมันไกลนะฮะ ไม่อยากไป ไม่ช่วยเหลือตัวเองนะฮะ ไปเลยไปเมืองใหญ่แพะ แล้วก็แพะ เออแล้วก็ไปปุ๊บไปอย่างนี้ ไฮเลสเตอร์ ไม่ใช่นะฮะวันนี้ผมพูดเองเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมกูไปไม่ได้จักใหญ่เลยเหรอวะ ทำไมไปไม่ได้ มันเออมันติดอะไรสักอย่างนี่แหละ จะไปเมืองนู้นกันนะฮะ เฮ้ยคน ช่วยเหลือคนคนอยู่ไหน ถ้าเป็นโจรนี่กูไม่เอาเลยนะ เอาโจรดีกว่า
I needed a workout.
ลงไปหาเรื่องซะ นี่ดูท่าของผมนะฮิปปุ๊บ ฮิปหัวนะ ตบปะอ้าวเป็นไรไหมคุณกูจะไปวันจะเอ้าไอ้สัตว์เอ้ยมานี่ก่อนดิ สัตว์เอ้ยอะไรวะ
มาสาวที่ไหน
เราจะไปเออ เมืองใหญ่ ในเมืองใหญ่วะ อ๋อนู่นไง ไปเลยปอบปอบ ชื่อใหญ่แบบเร็วนะ แต่มันไม่ดีนะฮะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นอะไรไม่รู้นะ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะไม่มีใย โอ้ โอ้มันอยู่ได้นะ คนอื่นยังอยู่ไม่ได้เลย ถึงกลับไปปล้นนะฮะโจร ตอนนี้กูอยู่ที่ไหนวะ อ๋ออยู่กลางเฮ้ยเดี๋ยวเจออะไรวะ แป๊บดึงมาเจอโอ้ย นิดนิด เจอไปไปช่วยผู้คน ที่อุอุสกอุบาทไทยนะฮะ อ่านี่ตำรวจจับเลยอะ มานี่ไม่ผมเดี๋ยวผมจับให้ เฮ้ยมันยิงกูไอ้ตำรวจ ยิงเลยอะตำรวจอะ เอานี่อยู่นี่ อ่าได้แล้ว แล้วตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราจะไปเอ่อ สระน้ำบ่อมรกตนะฮะ ไม่ใช่บ่อมรกตนะฮะ
มรกตไอ้สัส
บ่อมรกตนะฮะ
มรกต
บ่อเออบ่อรกตนะครับ
มรกตทอง
เอ้ยเราจะมาตรงนี้ นี่นะครับบ่อบารากต เออผมเรียกผิดนะ ไม่รู้บ่ออะไรคุณคิดไปเองนะ เราจะ มาตรงนี้นะฮะ เอ้ย เราทำอันนี้เราไปช่วยคน ช่วยคน เราช่วย คนนะฮะ
Any of you know where I can save money on my car insurance?
โอ้ย ติ๊กปุ๊บแผะแผะ มานี่ทุบร้านมึงทุบร้านใช่ไหม ทุบร้านมั่งใช่ไหม พอดีกว่า ชก แวะ นี่รถยาวไปด้วย นี่รถได้ยินไหม มานี่มานี่มานี่มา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 นี่ไม่ต้องลบ ไม่ต้องไม่ต้อง เนี่ยเราต้องเนี่ยแค่นะครับมันจะเป็นติดใจอยู่อย่างนี้ และเออเดินแป๊บหนึ่งนะ
คนด่าโม่ตายมันโม่ได้
แป๊บเดียวนะฮะ
เรื่อง
เออเราจะไป โดดตึกตึกเดียวนะฮะโดดตึกเดียวผมก็จะจบคลิปเลย
ต่อ เจ็บ
ตึกเดียวเราจะ จบคลิปเลยนะฮะขอแป๊บหนึ่งนะฮะ เออเมื่อไหร่จะถึงวะ ความจิ้งจกอะ
ตัวมัน
เราจะมา part เราจะทำ part ต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ